ชื่อฉลวย พันเลิศอมรค่ะ
นางฉลวย มีปัญหาอะไรจ๊ะ
เอ่อ จะมาสื่อถึงแม่ค่ะ
มาถามถึงแม่
ค่ะ ถามถึงแม่
แม่ชื่อนาง
นางห้องรักสกุล
นางห้อง
ค่ะ
นางห้องได้ตายไปแล้วท่านเทวดา อยากจะถามว่านางห้องณเวลานี้มีสุขมีทุกข์อย่างไรบ้าง
ชื่อห้องใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนา
แปดสิบปี
ตายไปกี่ปีแล้วคะ
สิบเจ็ดปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
โรคมะเร็ง
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ค้าขายกินเหล้าด้วย
ไม่กินเหล้าค่ะ
กินหรือเปล่า
ไม่กิน
เขาไม่กินเหล้า
ไม่กิน ไม่กิน แต่ว่าขายด้วย
ขายแต่ว่าไม่ดื่ม
ไม่กินแต่ขายครับ
อ๋อเป็นคนจำหน่ายมีอาชีพค้าขาย แล้วก็ ขายเหล้าไม่ค่อยทำบุญใช่ไหม
ทำเป็น ทำวันพระวันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ไป
คือทำตามเทศกาลนิดหน่อยไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสมากมายท่านเทวดาบัดนี้
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
อยู่ดีอยู่ทุกข์อย่างไรบ้าง
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
นางห้องเอ๋ย อยู่ไหนเลยหนา เห็นแต่ภาพท้องฟ้า อยู่ที่ไหนแล ขอเวลาหน่อยนะท่าน
ได้เลยนางห้องไปอยู่ที่ไหน
โอ้ท่านเอ๋ย เห็นภาพขึ้นเลยแล้วสินะ นางห้องนั่งอ้วกตลอดเวลา อ้วกออกมาเป็นไส้เลื่อนด้วยแล
ด้วยเหตุผลอะไรนางห้องถึงต้องอ้วกอาเจียน
เพราะจำหน่ายสุราท่านเอ๋ย
อ๋อ
ทะลักออกมาเลยนั่นแหละหนา อ้วกตลอดเวลาโหยหวนหนาทรมานแล
ขายเยอะเลยใช่ไหม
อืม ก็ไม่ถึงกับเยอะอะ
ร้านโชห่วยทั่วไป
โชห่วยทั่วไป
มีทุกอย่างพร้อมเหล้า
ขายไหม
เหล้าขาย ขายเป็นงานงาน เวลามีงานมีอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไม่มีงานก็ไม่ขาย
ขายส่งเหรอครับ
ไม่ ไม่ส่ง
คือในร้านมีมีตั้งไว้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ตั้งค่ะ ไม่ตั้ง
ไม่ตั้งแต่ถ้าเขาเขามีงานจัดงานเลี้ยงก็
สั่งตามออเดอร์
ใช่เจ้าค่ะ
สามารถยกไปให้เขาได้สองสามลังห้าลังสิบลัง
ขายเป็นขวด ๆ อะค่ะ
ขายเป็นขวดขวดไปมีกี่โต๊ะก็ไปเท่านั้นขวดตามนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นอะค่ะ
อาเป็นว่าไม่ขายไม่ขายย่อยแต่ขายใหญ่
ขายใหญ่ขายใหญ่ช่างเถิดท่าน ก็ขายเช่นกันนั่นแหละนะ ก็คือกรรมส่งผลนั่นแหละครับ
ขายเป็นล็อตใหญ่สำหรับงาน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 ฉลองยิ่งใหญ่
ก็เห็นภาพเช่นนั้นแล บางคนท่านเอ๋ยกินเหล้าเลยท่านจำได้ไหม
ใช่แล้ว
บางคนนอนกอกใส่กันใช่ไป
ใช่แล้ว
เอาน้ำกระทะทองแดงไงกอกละนะแต่นางห้องคนนี้นั่นแหละครับนั่งอ้วกตลอดเวลาแหละท่านแล
ขายสิ่งที่ทำให้คนชาวบ้านเขากินเข้าไปแล้วอาเจียน บัดนี้นางห้องก็เลยนั่งอาเจียนลุกเดินนอนอาเจียนไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยังใช้กรรมเลยอยู่นะยังใช้กรรมอยู่นั่นแหละครับ
ลูกจะขอช่วยอะไรได้บ้าง
จะช่วยใช่ไหมเล่าเอ๋ย
ใช่แล้ว
จะช่วยแม่ใช่ไหมเล่าหนา
ช่วยไม่ช่วย
ใช่ ช่วยเจ้าค่ะ
ช่วยเลยเออ
คุณเอาบุญให้แหละท่านเอ๋ย รักษาศีลเลยนั่นแหละหนาห้าสิบวันนั่นแหละครับ
ห้าสิบวันทำให้แม่ห้องได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
ห้าสิบวันทำได้เลย นางห้องต้องการอะไรบ้างเสื้อผ้า
เออ หลวงพ่อเจ้าขา ลูกก็ช่วยแม่ขายด้วยอะค่ะ
เขาก็ช่วยแม่ขายด้วยเจ้าค่ะ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆ
อ๋อเป็นพนักงาน
ค่ะ ตอนเด็ก ๆ ค่ะ
เป็นพนักงานหยิบจับส่งห่อหีบเก็บเงิน service ลูกค้าด้วย นางฉลวยเกี่ยวข้องกับกรรมด้วยบ้างหรือเปล่า
มีอยู่แล้วท่านเอ๋ยใครเลยนั่นแหละหนาสนับสนุนทำผิดศีลนั่นแหละครับกรรมนั่นหนามีด้วยนั่นแหละ
พ่อแม่ใช้ลูกหยิบเหล้าไปส่งให้ลูกค้าลูกก็ต้องบาปด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสมรู้ร่วมคิดเลยนั่นแหละหนาสมรู้ร่วมคิดกันนั่นแหละครับพากันหนาทำผิดนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเด็กแค่
รู้ทั้งรู้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ว่ามันผิดกันนั่นแหละหนารู้ทั้งรู้ยังทำกันนั่นแหละครับพระพุทธเจ้าหนาก็บอกใช่ไหมแล
ทีนี้ไม่ไปลงไปลงโทษพ่อแม่ไปลงโทษเด็กได้อย่างไร
กรรมคือกรรมท่านเอ๋ยกรรมคือเผ่าพันธุ์เลยนั่นแหละหนาส่วนแต่ว่ากรรมจะน้อยมากไหมแค่ไหนครับกับเจตนานั่นแหละท่านเอ๋ย
อ้าวณเวลานี้ เธอก็จะต้องมีกรรมด้วยเพราะเธอไปหยิบสินค้าให้ลูกค้า อยู่บ่อยครั้งแม่สั่งใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ว่าไปหยิบมาแม่โขงหนึ่งกลมใช่ไหม หนึ่งแบนหนึ่งกั๊กใช่ไหม เอาจะแก้ให้ตัวเองได้อย่างไรบ้างเพราะแม่ต้องใช้แม่ไม่มีคนรับใช้แม่ไม่มีพนักงานช่วยเหลือก็เลยเอาลูกมาเป็นคนหยิบจับสต็อกเรื่องของเหล้ายาปลาปิ้งเออ
รู้สึกผิดใช่ไหมท่าน
ผิดไม่ผิดว่าเอาผิด
รู้รู้สึกผิดค่ะคือตอนเด็ก ๆ ไม่รู้ว่าบาปพอโตขึ้นมาเนี่ยรู้สึกผิดมาก
ตอนเด็กไม่รู้เลยแล้วเลิกทำตอนอายุเท่าไหร่
เอ่อ
กี่ปีมาแล้ว
ก็ หลายสิบปีแล้วล่ะค่ะ
หลายสิบปีแล้ว เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วบัดนี้ไม่ทำแล้วยังมีกรรมติดตัวบ้างหรือเปล่า
กรรมคือกรรมท่านเอ๋ย ไม่มีลดล้างเลยแหละนะ หลังความตายก็เจอกรรมได้แหละค่ะ ถึงเกิดชาติหน้าหนาก็เจอกรรมได้เช่นกันแล
เอาเอาเป็นว่า ก็ขอชดใช้แล้วก็ขอให้ เบาบางหรือยุติลงไปเลยนางฉลวยก็จะขอบวชให้กับการสร้างกรรมในอดีตมาเลยต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ลบล้างเลยนะท่านหนา ให้นางนั้นนั่นแหละค่ะ บวชอีกยี่สิบวันนั่นแหละ
เธอต้องแก้กรรมตัวเองยี่สิบวันที่ไปเป็นพนักงาน เขาเรียกอะไรวะฝ่าย service ฝ่าย ส่งของฝ่ายจัดสต็อก อ่ายี่สิบวันพร้อมกับแม่ด้วย จะต้องเตรียมข้าวของอะไรบ้าง
ชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ย
เธอเตรียมชุดขาวสองชุด
ถวายน้ำเลยนั่นแหละนะสักยี่สิบแพ็คนั่นแหละค่ะ
น้ำยี่สิบแพ็คเลย
หนังสือสวดมนต์หนาหนึ่งเล่มแน่
หนังสือสีเหลืองสวดมนต์
สังฆทานหนึ่งชุดแหละท่านเอ๋ย
สังฆทานหนึ่งชุด
ปล่อยสัตว์เลยนั่นแหละหนาสักห้าสิบตัวนั่นแหละค่ะ
ปลาไหลปลาหมอ อะไรพวกเนี้ยผสมผสานกันที่มีชีวิตอยู่แล้วไปปล่อยห้าสิบตัว
ได้เจ้าค่ะ
ได้แล้วพร้อมจะบวชให้เขาได้เมื่อไหร่
เอ่อ จะ จะเดือนกันยาค่ะ
เดือนกันยาจะขอเริ่มงานเลย กันยาวันที่เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ หนึ่งถึงสิบ ประมาณนั้นค่ะ
หนึ่งถึงสิบต้นกันยาไปถึงวันที่สิบ
เจ้าค่ะ
สังฆทานมีแล้วท่านเทวดา ก็ แม่และตัวเองก็จะเบาบางลงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้าทำดีเลยนั่นแหละนะ ถ้าทำอย่างที่บอกนั่นแหละครับตั้งใจภาวนาแหละท่านแล แม่ก็จะหลุดจากตรงนั้นเอ๋ย อาจจะเปลี่ยนภพภูมิใหม่นั่นแหละ
แม่ก็อาจจะพ้นทุกข์ได้หากลูกทำดีตั้งใจทำด้วยความขยันขันแข็งตามนี้
ตัวเขาท่านเอ๋ย ถ้าทำอย่างที่บอกเลยนะ รู้สึกผิดแล้วสิครับบำเพ็ญเพียรหนาเอาบุญนั่นแหละก็คงไม่ต้องลงนรก คงไม่ต้องตกนรกแหละท่านเอ๋ย
อ้าวก็ถือว่าพลาดพลั้งไปแล้วและยินดีชดใช้ก็ขอให้หมดเวรหมดกรรมกันไปตามนี้
เจ้าค่ะ
สาธุอ้าว
สาธุค่ะ
รายต่อไป